แห่ชื่นชม แจ็คสัน หวังศิลปินระดับโลก ร่วมรณรงค์เก็บขยะประเทศไทยค่ะ แห่ชื่นชมแจ็คสัน หวังศิลปินระดับโลกกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่เซอร์ไพรส์แฟนชาวไทยเป็นอย่างสุดๆ เมื่อศิลปินหนุ่มสุดฮอตดังระดับโลกอย่างแจ็คสัน หวังหรือแจ็คสัน GOT7 ได้มาร่วมกิจกรรมรักโลกไปกับประเทศไทยค่ะ เพราะหลังจากร่วมงานอีเวนท์ที่ประเทศไทยกับงานที่ผ่านมาแล้วเจ้าตัวก็ได้เคลียร์คิวร่วมทำกิจกรรมดีๆกับ C2 Recycle SCR Project ในฐานะ brand ambassador ลงพื้นที่เก็บขยะในพื้นที่บริเวณคลองลาดพร้าว และร่วมกับกรุงเทพในโครงการไม่รวมไม่เทรวมค่ะ งานนี้ได้ชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมาทำกิจกรรมสำหรับงานนี้ด้วย ซึ่งเป็นกิจกรรมรักโลกกับซีทรูเก็บแยกรีไซเคิลซึ่งเป็นกิจกรรมนโยบายไม่รวมเท รวมจัดบริษัทผู้ผลิตน้ำมันดื่มซีทรูร่วมกับกรุงเทพมหานครและมูลนิธิเทอราไซเคิลไทย เพื่อสื่อสารปัญหาขยะการเก็บและแยกและนำไปรีไซเคิลเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักและผลกระทบการแก้ปัญหารวมไปถึงเพื่อบอกทุกคนว่าสามารถช่วยแก้ปัญหาขยะเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีศิลปินชาวไทยอย่างก๊อฟพิชยะ เซฟสายสวัสดิ์ จีสุพัฒน์และคนอื่นๆอีกมากมายที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ